ไปไม่ได้ครับ
กลัวเกษียณแล้วทำอะไรไม่เป็นผม
ก็จะมีที่อาเซเว่น
รุ่นนี้วางเรียบร้อยชอบ
เข้าไปซื้อทำโรงงาน
ได้ปลูกต้นไม้
นายกเจ้าพ่อรถ
อ๋อสมาคมต้องจดที่มหาไทยอยู่แล้วแต่จดที่
เราอยู่แล้ว
ผมมาตั้งแต่3 โมง
ถ่ายรูป
ถ่ายรูป
ถ่ายรูปหน่อย
มาจะมาประกาศครับ ช่วยกัน เนี่ยเชิญเลยครับข้างหน้า
ที่ก็มองหาอยู่นะ
ไม่เห็นความสวยเหรอครับใช่
ไป
เทวานุภาพ ให้สมาและคณะ ให้เจริญรุ่งเรืองประสบความสำเร็จ บรรลุวัตถุประสงค์โตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปจิตังตุม จันโทปนะระโสยะ ที่เจอะไรอย่างเงี้ยนะ ข้างบนขึ้นไปจากเสมาธรรมจักรก็จะเป็นที่นิยมของ
คม นายเกษมศักดิ์วิจิตรพิธี เจิมแล้วก็ สวดพุทธมนต์ที่ท่านให้เกียรติเชิญข้าพเจ้าเข้าร่วมพิธีเปิดสถานที่ทำการแห่งใหม่ของสมาคมไทยจีน ข้าพเจ้าขอแสดงความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ความสัมพันธ์
สารที่มาจาก สถานทูตประจำประเทศไทยนะครับ ซึ่งเอกอัครราชทูตเลอ上将泰中关系协会主席，阁下，感谢阁下盛情邀请，对泰中关系协会兴办努力，继续共同推进。中敬意，中华人民共和国驻泰王国特命全权大使谭志强。
ท่านทั้งหลาย ได้กรุณามาร่วมงานในวันนี้นะโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ท่านประธานผู้ช่วย รัฐมนตรี ของไทยนะครับท่านก็ได้ กรุณาให้เกียรติมาร่วมงานนี้ด้วยครับ และ ให้มาเป็น นายหม่อมราชวงศ์ จิราคม ท่าน กิติยากรนะครับท่านได้กรุณา กรรมการชุดนี้เป็นรุ่นที่3นะครับรุ่นแรกของสมาคมนี้ท่านนายกคือพลเอกชวลิตยงใจยุทธ ปีใหม่ใกล้จะมาถึงก็ กระผมก็ขอ ตั้งจิตอธิษฐานแต่ความสุข ความเจริญมีอายุมั่นขวัญยืนเจริญด้วยอายุวนะสุขะพละขอบคุณมากครับ ครั้งแรกเลยเราในยุคผมที่เป็นนายกเนี่ยนะครับได้ ตั้งสมาคมครั้งแรกเมื่อประมาณปี 2553 ที่สนามม้านางเลิ้งนะครับ แล้วพอเรา คืนพื้นที่ให้กับทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ไป เราก็ย้ายไปอยู่ที่ ซอย 101/1 วชิรธรรมสาธิต นะครับ ปี 2561 แล้วก็ปีนี้ เราก็ย้ายมาอยู่ที่นี่นะครับอยู่ที่โรงแรมแกรนด์ไชน่าครับคือแนวทางของผมนะครับ แต่เป็นการดูแลช่วยเหลือ คนไทยและคนจีนทั้งสองประเทศเนี่ยนะครับให้ได้รับความสะดวก ความสบาย ไม่ถูกเอารัดเอาเปรียบซึ่งกันและกันนะครับ ด้วยความ ยุติธรรมและก็จริงใจที่จะทำดำเนินการครับ ผู้ที่อยากจะ พบปะ จะทำมาหากินจะค้าขาย หรือติดต่อซึ่งกันและกันเนี่ยเราก็จะดำเนินการ ให้ตามขีดความสามารถของเรานะครับโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย เราจะทำทุกอย่างที่สร้างความ สะดวกสบาย ของคนทั้งสองชาติเนี่ยให้ได้รับประโยชน์สูงสุด อย่าง มีคุณธรรมมีคุณภาพครับ เราก็ยังช่วย ผู้ประกอบการนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งการ ผลิตไฟฟ้าชีวมวลซึ่งเป็น ไฟฟ้า ส่วนภูมิภาคของชุมชนเนี่ย คนช่างเทคนิคทางจีนเนี่ย มายากเราก็พยายามติดต่อจนได้รับ ความช่วยเหลือจากทั้งรัฐบาลจีนและรัฐบาลไทย ให้นำเทคนิชเชียนหรือ วิศวกรเนี่ยเข้ามาดูแล โรงไฟฟ้านี้ได้สำเร็จนะครับและขณะนี้โรงไฟฟ้านี้เขาก็เปิดทำการแล้วครับที่จังหวัดสกลนครครับ ในยุคผมเนี่ยอยากจะให้เกิดความยุติธรรมในการติดต่อนะครับ ยุติธรรมมีคุณภาพและก็จริงใจไม่เอารัดเอาเปรียบนะครับ เช่น จะเอารัดเอาเปรียบในการขายสินค้า แพงจน อีกฝ่ายหนึ่งรับไม่ไหวนะครับ หรือ ทุจริตคิดร้ายต่อกัน มีการหลอกลวง ฉ้อฉลกันเนี่ยเราพยายาม ไม่ให้เกิดขึ้น โดยเด็ดขาดครับ ใกล้จะถึงปีใหม่อีกไม่ กี่วันข้างหน้านี่นะครับผมในนามของนายกสมาคมไทยจีน ก็ขออวยพรให้ ทั้งคนไทยและคนจีนซึ่งอยู่ในประเทศจีนและอยู่ในประเทศไทย และครอบครัว จงประสบแต่ความสุข ความเจริญ มีอายุมั่นขวัญยืน ประกอบกิจการงาน เกิดผลประโยชน์ อย่างดียิ่งและให้มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงทั้งร่างกายและจิตใจ เพื่อทำนุบำรุงครอบครัวของท่านและบ้านเมืองของท่านให้เจริญรุ่งเรืองตลอดไปครับ